สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการของเรา
วันพุธครับผมกับช่วง
ค่ะ
Game Caster ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้เรามาเริ่มกันแบบรวดเร็วเลยดีกว่า
รวดเร็วสายฟ้าแลบนะครับกับช่วง
นะคะ
Game Caster กับข่าวเกมครับ อัปเดตข่าวเกมครับ
ค่ะ
ข่าวแรกครับ Flappy Bird นกนรกแตกครับสามารถเล่นได้บนระบบปฏิบัติการ
ค่ะ
Android Wear ได้แล้ว
โอ้ก็คือสามารถเล่นบนนาฬิกาได้แล้วอ่ะ
เล่นบนนาฬิกาได้แล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็ล่าสุดนะครับนักพัฒนาบอกไว้ว่าสามารถเล่นบนนาฬิกาอัจฉริยะ Motorola Moto สามร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งใช้ระบบปฏิบัติการ Android Wear
อืมก็คือพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วล่ะ
นะครับ ใช่สามารถเล่นเกมบนนาฬิกาได้แล้วแต่ความยากจะเพิ่มขึ้นก็เพราะว่าหน้าหน้าปัดมันเป็นวงกลมไง
ค่ะ อืม
เออ เราก็จะเล่นยากขึ้น ซึ่งปกติมันยากอยู่แล้ว
ขอบเขตมันก็จะแคบลงนะ
เออ ขนาดจอใหญ่เอาตรงนะ บางทีแท็บเล็ตก็ยังเครียดแล้วนะ
อ๋อจริง
เออ อันนี้แค่เนี้ย
จริงๆค่ะ
เออ นะ
นะ
นะ ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับคนที่มีนาฬิกาอัจฉริยะทั้งหลาย
ใช่
คนที่ใช้ Android Wear นะครับ
ลองโหลดมาใช้ดูนะคะ
ลอง Flappy Bird นะครับ ข่าวต่อไปครับสำหรับคนที่ชอบเกม Dota ทู
อืม สายแบบโดตาสายฮอนงี้
ใช่ Asia Championship
ค่ะ
ชิงแชมป์เอเชีย
อืม
สิบหก ทีมนะครับ จากทั่วเอเชีย แปด ทีมเชิญ แปด ทีมจากรอบคัดเลือก
อืม เป็นยังไงบ้างคะ
แข่งกันที่ประเทศที่เป็นแชมป์โลกคือประเทศจีน
ประเทศจีน
ที่เซี่ยงไฮ้
นะคะ ก็ประเทศนี้เขาก็นะ มีคนเก่งกันแทบทุกด้านนะคะ
เก่งมากเงินรางวัลพุ่งตรงนะ ขนลุกอ่ะ
ขนลุกเท่าไหร่คะ
สิบล้านบาท
หกสิบล้าน
ลาออก
เล่นเกมได้หกสิบล้าน
ลาไปก่อนคุณผู้ชมผมเล่นเกมแล้ว เอ
เดี๋ยวไปฝึกก่อนใช่ไหมไปฝึกก่อน
อ ไปฝึกก่อนละ มีทีมไทยด้วยครับหนึ่งทีมร่วมแข่งขันนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับ
อืม
Dota ทู Champion Asia Championship นะครับ
ค่ะ
นะสำหรับขาเกมนี้คอเกมนี้ต้องชอบแน่นอน พี่เคยดูแบบพวกเขาแบบเป็นย้อนหลังอะ
ค่ะ
โหมันมาก
มันมากใช่ไหมเขาแบบจริงจังมากทุ่มเท
จริงจังเออไม่ไม่ออกจากห้องอะสองเดือนอะไรอย่างเงี้ย
สองเดือนเลยเหรอ
ตัวสู้ผอมเพื่อเอาเงินหกสิบล้านบาท
โอ้เองถ้าอย่างนั้นก็คุ้มแล้วกันนะ
โอเค ข่าวสุดท้ายครับผม รายงานจาก Apple ครับ เผยว่าผู้พัฒนามีรายได้จาก App Store มากกว่า สามแสนล้าน
สามแสนล้าน เดี๋ยวนะ มากกว่าหกสิบล้านเมื่อกี้อีกนะ
ใช่
<laughs> เยอะมาก
เขาบอกว่าเนี่ยผู้พัฒนาเนี่ย App Store นี่มีรายได้มากกว่า สามแสนล้านบาทในปี สองพันสิบสี่ นะครับ
ๆโอ้โหคือปีที่ผ่านมานะคะ
คือไปเล่นไปแล้ว เอ
คือเขาก็เก่งไง
อ
สมกับที่เขาทำไงคะ พัฒนาอะไรต่างๆมากมาย
คือ App Store เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ Apple
ใช่
มีส่วนแบ่งรายได้จาก Apple สามแสนล้านบาทครับผม
โอ้โห แล้วคิดดูสิว่า Apple ทั้งหมดเนี่ยจะมีรายได้เท่าไหร่
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ แค่ App Store เนี่ยยัง
อือ หือ
สามแสนล้านไปแล้วอ่ะ
จริงๆเนี่ยผู้พัฒนาผู้พัฒนา App Store เนี่ยเคยได้ส่วนแบ่งมากกว่านี้มาแล้วนะ
อ๋อเหรอคะ
ในปี สองพันแปด
อ๋อ
แปดแสนล้าน
โอ้
บาท
แปดแสนล้าน
คือวันๆเขาทำอะไรกันบ้างวะเนี่ยฮะ เออ
นะอยากรู้จังเลยว่า
ใช่
ทำยังไงให้ได้ขนาด
แอปพลิเคชันที่สร้างรายได้หลักๆจาก App Store นะครับ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเกม
ค่ะ อืม
ซึ่งปีที่ผ่านมานะครับ สาม เกมนี้ครับ แอปพลิเคชันยอดฮิต สาม เกมยอดฮิต อันดับหนึ่งครับ Monument Valley
อ่าเกมภาพสวยๆจำได้
ภาพสวยๆนะครับ อันดับสองเกม
ค่ะ
Trees
อ่าเกม Trees เนี่ยเกี่ยวกับตัวเลข
แหมเกมนี่เก่งเหลือเกิน
อืม <laughs> รีวิวเกมไงรีวิวเกม
อันดับสุดท้าย Crossy Road ครับ
อ่า Crossy Road ก็
Crossy Road Take me home
Take me home ไม่ใช่ค่ะนั่นมัน Country Road ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
เออ นะ โอเคครับ จบไปแล้ว สาม ข่าวแบบรวดเร็วนะครับ กับ Game Caster ครับ ช่วงเกมน้องนิ้งฮะ
ช่วงนี้นะคะก็มีเกมมารีวิวกันเหมือนเดิม จะเป็นเกมอะไรไปติดตามค่ะ
New dragons have arrived. Raise them into legendary warriors. Collect over one hundred unique dragons and take them into battle. Dragon Mania Legends. Download now for free.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวอย่างเกมที่เพิ่งจบไปนะคะ เกมนี้ค่ะมีชื่อว่า Dragon Mania Legends นั่นเองนะคะ เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมคุณภาพจากค่ายเกม Loft นั่นเองนะคะ โดยพัฒนามาสร้างขึ้นมาเอาใจคนที่รักมังกรโดยเฉพาะเลย เป็นการชุบชีวิตมังกรนะคะ ขึ้นมาให้โลดแล่นอยู่บนมือถือนะคะ บนแท็บเล็ตของคุณผู้ชมนั่นเองนะคะ โดยมีภาพสีสันสวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะเรื่องราวภายในเกมนะคะก็จะเป็นการฝึกฝนเจ้ามังกรค่ะ ให้พร้อมกับการต่อสู้นะคะ กับพวกไวกิ้งที่มายึดดินแดนของพวกเขานั่นเองนะคะ เนื้อหาของเกมค่ะก็จะเป็นแนวการสร้างเมืองนะคะ แล้วก็วางแผนจัดทัพมังกร นอกจากนั้นยังมีการต่อสู้นะคะแบบ Turn Based อีกด้วยนะคะ โดยในเกมค่ะจะได้พบกับเหล่ามังกรมากกว่าร้อยตัวร้อยชีวิตเลยนะคะ ที่แต่ละตัวเนี่ยก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยค่ะภาพและระบบในเกมนะคะ ก็ถือว่าทำออกมาได้เข้าใจง่ายค่ะ แล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะว่ากราฟิกค่ะ ก็ดูสวยสดใสนะคะ ก็เป็นในสไตล์ของเกม Loft อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีระบบสอนเล่นนะคะ ที่เข้าใจง่ายด้วย และที่สำคัญเลยค่ะ ก็คือสามารถดาวน์โหลดเล่นได้ทั้ง สาม ระบบปฏิบัติการด้วยกัน นั่นก็คือ iOS Android และ Windows Phone ค่ะ มาดูวิธีการเล่นกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นการสร้างสิ่งก่อสร้างบนเกาะเลยนะคะสำหรับการเริ่มแรกก็เป็นฟาร์มเลี้ยงดูเหล่ามังกรต่างๆค่ะ ที่มีทั้งที่อยู่ของมังกรที่ฟักไข่นะคะ ฟาร์มสำหรับปลูกอาหารมังกร แล้วก็แท่นผสมพันธุ์มังกรด้วยนะคะ จะเป็นยังไงต้องลองเล่นดูในเกมนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราปฏิบัติตาม quest ต่างๆที่ได้รับแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะได้ up level ขึ้นไปอย่างรวดเร็วเลยละค่ะ โดยนอกจากที่เราจะสามารถซื้อมังกรมาเลี้ยงดูนะคะ มาแบบปั้นให้มันมีความแข็งแกร่ง มีทักษะการต่อสู้ต่างๆได้แล้วนะคะ เรายังสามารถผสมพันธุ์มังกรได้เองด้วยนะคะ ก็คือจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เรามีอยู่แล้วนั่นเองค่ะ สามารถออกมาเป็นมังกรตัวใหม่นะคะ เพื่อทำให้สายพันธุ์ที่เรามีอยู่นั้นแข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะเราก็ต้องคอยเลี้ยงดูมังกรนะคะ ให้อาหาร เลี้ยงดูการต่อสู้การฝึกฝนทักษะต่างๆนะคะ เพื่อให้มันพร้อมออกไปรบนั่นเองค่ะ มาถึงการรบกันบ้างนะคะ ตอนช่วงการรบนี้แหละค่ะ ก็จะมีให้คุณผู้ชมนะคะ ได้เล่นเป็นด่านๆไปนะคะ ซึ่งสามารถเลือกมังกรลงสนามได้ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันค่ะ และก็ใช้ skill ในการรบนะคะกับไวกิ้งคู่ต่อสู้ที่เราจะต้องไปประลองกำลังกันเนี่ยนะคะ โดยเราจะต้องกด tab ค่ะ กด tab การต่อสู้ให้ได้นะคะ เป็นแถบสีเขียว โดยมันจะเพิ่ม skill นะคะ ให้รุนแรงขึ้นเป็นระดับ Perfect นั่นเองค่ะ โดยจะเป็นการต่อสู้แบบ Turn Based กันด้วยนะคะ ผลัดกันยิงไปไปมามา ก็การต่อสู้นี้นะคะ ยังมีระบบการใช้ระบบธาตุนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถออกเดินทางไปเยี่ยมชมเมืองอื่นๆได้นะคะ หรือจะสามารถจัดแมตช์พิเศษค่ะ เปิดศึกแข่งนะคะ แข่งขันกับคู่ต่อสู้นะคะ ใน arena กับผู้เล่นคนอื่นๆก็ได้เช่นกันค่ะสรุปนะคะ เกมนี้ค่ะ Dragon Mania Legends นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะคะ ที่ใครชื่นชอบมังกร แล้วก็ชื่นชอบการต่อสู้น่าจะถูกใจกันนะคะ โดยเฉพาะกราฟิกที่สวยงามด้วยนะคะ Gameloft เขาทำออกมาได้ดีจริงๆนะคะสำหรับรีวิวเกมนี้ใน App Store นะคะ เขาก็บอกว่าเกมนี้เล่นง่าย น่ารักสดใส กราฟิกสวยงามนะคะ บางคนเล่นแล้วเนี่ยก็ทำให้นึกถึงสมัยที่เล่นนะคะ เลี้ยงทามากอตนะคะ ในสมัยก่อนเลยนะคะ ก็เกมนี้นะคะ ได้คะแนนไปทั้งหมด ห้า ดาวด้วยกันค่ะ เกมนี้ใครสนใจไปโหลดเล่นได้เลย Dragon Mania Legends ค่ะ เต็มอิ่มกันไปแล้วกับเกมในวันนี้นะคะ สำหรับพรุ่งนี้พบกันได้ใหม่ในช่วง User Review อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ